ในที่สุดข้าก็ปลดปล่อยเกาะนี้ออกไปจากคนชั่วแล้ว เอาละและนี่คือเป้าหมายต่อไป เป็นอะไรไหม แผ่นดินใหญ่ยังตกอยู่ในน้ำมือของศัตรูอยู่ สะพานเพิ่งจะโดนทำลายไปเมื่อตะกี้นี้เอง ไม่เป็นไร เราจะข้ามไปตีฐานทัพศัตรูลงทางน้ำแทนก็ได้ แน่นอนข้าจะต้องใช้เรือที่แข็งแกร่งที่สุดเร็วที่สุดเป็นเรืออะไรน่ะเหรอ เป็นเรืออะไรน่ะเหรอข้าก็นึกขึ้นได้ในหัวอยู่แล้วล่ะเอาละเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาออกปฏิบัติภารกิจเดี๋ยวนี้ มันมีอยู่ในเกมด้วยแหละของพันนี้นี่เอาเจ็ตสกีดัดแปลงใส่เป็นเอาเอาเป็ดยักษ์ใส่แทนโอ้ไม่ไม่มีที่ไหนในโลกแล้ว ได้ยินตำนานเล่าขานมาดิแถวนี้มีสิ่งลี้ลับอะไรอยู่สักอย่าง ลึกเข้าไปในดงหญ้านี้ ไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไรแต่ว่าข้าพกอาวุธมาเต็มตัว พร้อมที่จะประจันบานตอนไหนก็ได้ เอาละไหนกัน เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอ๋อใช่แล้วโอ้โหแม่มีมีเป็ดยักษ์มีเป็ดยักษ์อยู่ในป่าโอ้โห ลี้ลับมากเลยสงสัยเป็ดสองตัวนี้มันพลัดพรากหลงมาจากเป็ดยักษ์ที่เมืองอุดรแน่เลยวะโอ้โห โอ้ยโอ้ยมีอะไรสนุกสนุกให้ทำอีกแล้ววันเนี้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาลูกเป็ดกลับไปที่อุดรอีกครั้งก็ได้วะเห็นเห็นมีแต่เป็ดยักษ์อยู่ตัวเดียวนี่ นึกนึกอะไรออกแล้วนึกอะไรออกแล้ว นึกอะไรออกแล้ว เอื้อ เป็ดพิฆาต ฟาดฟาดอีกทีฟาดอีกทีมานี่ เอื้อเอา โอ้ยโถ่ เป็ดเป็ดยักษ์โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอ๋ออ๋อมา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 นี่มานี่มานี่เจอเจอมีอีกแล้วมานี่เลยอุ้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 ยมีรถไฟเว้ย รถไฟ โอ้โหโอ้ยโอ้ยอย่าอย่าเอื้อโอ้โห เออ กูไม่น่ายิงมันเลยลูกเป็ดอยู่ไหน ลูกเป็ดไปแล้ว อีกแล้ววะเนี่ยโอ้โหคอปคอปเตอร์ไปสองลำแล้ว เอา อะไรแล้วโอ้ยตายหาลืมไปคอปเตอร์ลำนี้มันอยู่บนน้ำไม่ได้โถ่ ลำที่สามเลยเนี่ย โอ้ยเดี๋ยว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 เออโอ้เดี๋ยวคอปเตอร์คอปเตอร์ลำที่สอง เออ โอ้ยไอ้เชี่ยลำลากี่ลำแล้ววะเนี่ยเฮ้ยโอ้โหตายห่าเหลือลำเดียวแล้วโอ้ ตุ้มซ่ามตลอดโอ้ยไม่อย่าอย่าอย่าพลาดเป็นครั้งสุดท้าย อาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วก็ได้ โอ้ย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 เอาเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะเฮ้ยไม่เอาเฮ้ยไม่เอาลำสุดท้ายแต่โอ้โห โอ้ยเชี่ยไปหมดเลยห้าลำโอ้โหกูช่างกูช่างเป็นคนใช้เฮลิคอปเตอร์ได้โคตรประหยัดมากเลย อืม โอเคแต่ ใครใคร เฮ้ย เฮ้ยใครใครให้มึงก็ไปอยู่ในรถวะเนี่ย บอกมาเลยเดี๋ยวนี้ ขับคนเดียวไม่ได้โอเคไม่เป็นไรกูลากเป็ดไปทางบกต่อก็ได้วะมันนี่โอ้โหเป็ดเหลืองมันสารพัดประโยชน์มากเลยเดี๋ยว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 นี่เลย ฟาดแมมเอาเฮ้ยเฮ้ยชิบชิบหายชิบหายเป็ดเป็ดเป็ดไฟลุกแล้วไก่กลายเป็นเป็ดย่างเอื้อโอ้โห โอ้ยเอาเป็ดลงน้ำเอื้อเอา ขี่ระวังไหมเนี่ยอุ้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 ยนี่เป็ดพิฆาต ฟาดแมม เออ เฮ้ยผู้นำเผด็จการมานี่เลยมานี่เลยอ่า อะไรดีเนี่ย เฮียเฮียเฮียมองอะไรผมผมไม่ไม่ได้ทำอะไรฮะ เดี๋ยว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 อะไรเนี่ย
I got the call from H Q that this buggy needs transport to a nearby camp.
อะไรมัน อะไร
Wouldn't say why, something high level, I bet. Can you get it there for us, Rico?
ขับเองไม่ได้ปะเนี่ยใช้สมองหน่อยสิเฮ้ยเดี๋ยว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  <laughs> โอ้ยแม่งกูให้ให้กูขี่คอได้แบบตามสบายเลย มึง มึงมึงใช้หัวคิดหน่อยสิเฮ้ยใช้หัวคิดหน่อยอืมไปไปไกลๆเลยไปไปไกลไปไกลๆเลยไป เอา โอ้ยโอ้นึกว่านึกว่าแมงบักอีกแล้วตะกี้ เฮ้ยเฮียสวัสดีรู้ไหมว่าทางไปบ้านผมอยู่ที่ไหนคือรู้ว่าเฮียกำลังยุ่งยิงปืนอยู่แต่ว่าขอที่เหอะกำลังกำลังรีบอุ้ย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 ระเบิดระเบิดโอ้ย เฮียเออผมไม่มีปัญหาเอา โอ้โถ่ อ๋อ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 เจเจเจมันตายมันตายไปแล้วอะไรมันสงสัยอยู่ได้ว่าว่าว่าเห็นไม่ชัดเอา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 นี้เอานี้ เมา เมาทูเมาแล้ว โอ้ยเจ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 ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนสิโอ้โห เลียเลียซะไม่เกรงใจเลยโอ้โห ทำการจูบแบบฝรั่งเศสแล้วก็เดินจากไปโอ้ยทิ้งเขาได้ลงทำไมวะเนี่ยไหนไหนไหนก็ไหนไหนละไหนไหนก็ไหนไปไปไกลๆเลยไป โอ้ยเสียงตูมด้วย เอ้ยมารับอีกรอบแล้วอ่ะอ่ะ สัญสัญญารอบนี้จะไม่จะไม่ทำพังอีกต่อไปแล้วยกขึ้นมา ยกขึ้นมาโอ้ยเอื้อ โอ้ยโอ้โห พนมมือแล้วนะโกลองเหอะช่วยเอาไอ้เป็ดสองตัวนี้กลับบ้านไปอย่างปลอดภัยสักทีที
Hey, Rico! Over here!
หืมอะไรอีก
Rico, can you help? Let me explain. Rico, my car ran out of gas. Could you drag it to the station?
มึง โอ้โหอะไรโอ้โหลายที่สองแล้วเหรอเออเออเดี๋ยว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 เอาเอาเป็ดยักษ์ลากไปเลยดีกว่าป่ะ มา มามานี่มานี่มามาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยรถลอยน้ำได้โอ้ยไม่เป็นไรโอ้โหเป็ดเป็ดตัวนี้ทรงพลังอยู่แล้วอะ เป็ดตัวเป็ดตัวเอาจมไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวรถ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 หายไป รถหายไปแล้วอะ เฮ้ยทำไมเร่งเครื่องไม่ขึ้นแล้วหรือว่าอ๋อใส่ใส่จุดสูงที่สุดแล้วแหละ ก็จะ ชึบแล้วก็อืมมา ปล่อย ไปแล้ว เป็ดบินได้ ข้าบินได้
ไม่ต้องพึ่งเฮลิคอปเตอร์ มีเป็ดยักษ์ก็ลอยได้แล้ว วิวข้างนอกสวยอย่างเลย เย้ ข้าไม่เคยเห็นวิวอะไรแบบนี้มาก่อนเลย ทะเล ภูเขา ชายหาด สวยงามจริง
พอกูมาลุยทีชิบหายแล้วกูเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่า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 พังอย่าพังอย่าพัง อุ้ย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 เป็ดเป็ดเป็ดกลายเป็นเป็ดย่างไปแล้วกลายเป็นเป็ดย่างไปแล้ว เอื้อโอ้ย เดี๋ยวเป็ดเป็ดเป็ดเฮ้ยอย่าเพิ่งเอาโอไปแล้ว ยังไม่ทันจะกลับอุดรเลย จมจมไปแล้ว โอ้ยกองขยะยังเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรอ่ะเป็นลูกหมาเดี๋ยวมานี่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 ตามตามข้าพเฮ้ยมึงตามข้าพเจ้ามาด้วยเนี่ยมาเร็วมาเร็วมาเร็ว หมาน้อยผู้น่าสงสารดูนี่ซะก่อน ไอ้สารมึงจะยิงเหยียบหมาน้อยกูตาย ตาย เฮ้ยเด้อเด้อโอ้ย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  เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว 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 โอ้ โถหมาน้อยไปแล้ว ข้าจะต้องพาเจ้าไปที่ที่ดีกว่านี้แน่นอน มา เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำใจดีเอาไว้ รู้ว่ายังไม่ตาย คือข้าข้ายังมีอะไรอยากโชว์ให้เจ้าดูอ่ะนี่นี่เนี่ยเนี่ย โอ้ยโอ้ยเวทเอา เอา ลูกหมาก็ไม่เว้นโอ้ย โอ้ยโอ้โอ้ เอา ไปเฮ้ยเดี๋ยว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 อุ้ยอุ้ยเอาตายหาหายไปไหนแล้วไม่รู้โอ้ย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 โอ้โหยังยังยังเจออีกมันมันนี่มันนี่มันนี่วันนี้หมาน้อยโดนจัดหนักไปหน่อยแบบ เป็น โอ้ยเจ้าจะต้องเก่งขึ้นในอนาคตแน่นอน เฮ้ยโอ้กลับมาแล้วโอ้เห็นไหมเห็นไหมมันยังไม่ตายเห็นไหมว่ามันอึดขนาดไหนลูกหมาตัวนี้โอ้น่ารักน่าชังเหม็นตายห่าเลยเอามาเร็วๆมาเร็วๆมันน้อยมามันเนาะ
Hey, fuck you, man!
ไม่เป็นไรหมาน้อยเราเราจะฝึกความแข็งแกร่งใหม่เป็นรอบที่สองมา มากับข้า กระเด้งกระเด้งกระดอนไปเรื่อยเฮ้ยไอ
The rebel hostage in a nearby vehicle, Rico. Go hijack the car and get them to a safety.
เสือกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราฝึกความอดทนไว้เราฝึกความ โอ้โห ฝึกความอดทนเขาไว้ หายไปไหนเราไม่รู้ เฮ้ยเห็นไหมโอ้โห ดูดิผ่านวันวานผ่านไปมันก็กลับมาที่เดิมอีกโอ้โห เฮ้ยเห็นไหมมันก็ยังคงเดี๋ยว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 ไอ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 โอ้โหมึง มึงมึงมึงเอื้อไอ มึงก็ไม่หยุดรถเลย ไม่เป็นไรเราจะฝึกความแข็งแกร่งของเจ้าเนาะ <laughs> ลากลากหมาลงไปในน้ำอีกเฮ้ยถ้าไม่โดนปลาฉลามกินแสดงว่าเจ้าแข็งแกร่งแล้วโตไปรับรองเป็นหมาที่แกร่งที่สุดในโลกแน่นอน อ๋อวัว โอ้ยเดี๋ยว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 หมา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 ลงไปแล้วลงไปแล้ว โอ้ย ทุเรศมากมีมีการปล่อยตดออกมาด้วย เออ มามานี่เลยมันแดกแดกเหล้าหนักไปหน่อยฮะ <laughs> ยังยังคาอยู่ตรงนั้น ก็บินเป็น เอื้อ
และเงินต่างๆเหล่านี้นะครับก็จะเอาไปซื้อของนะครับไม่ว่าจะเป็นปืนนะครับยารักษาโรคกระสุนอะไรอย่างนี้นะครับ
ผ่านทางตู้เสื้อผ้ากะโหลกกะหลัวที่ไม่มียารักษาโรคไม่มีกระสุนไม่มีกระบอกปืนอยู่ข้างในสักอย่างยกเว้น เอ เค สี่สิบเจ็ด กับลูกซอง